พลิกดูคดีโกง คุก ยี่สิบ ปี เรียกคืน สองจุดห้า พันล้านบาท อดีตบิ๊ก สกสค ผู้บริหารบิลเลียน ทุจริตซื้อตั๋วสัญญาเงินกู้ เป็นอีกหนึ่งมหากาพย์การโกงที่สืบเนื่องมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จากพฤติกรรมของอดีตกรรมการบริหารกองทุนเงินสนับสนุนพิเศษ ตามโครงการสวัสดิการเงินกู้ ชพค อนุมัติให้ซื้อตั๋วสัญญาใช้เงินจากบริษัท บิลเลียน อินโนเวเท็ด กรุ๊ป จำกัด จำนวน สองพันห้าร้อย ล้านบาท โดยไม่มีการอาวัลหรือการรับรองตั๋วสัญญาใช้เงิน แต่ได้นำหลักทรัพย์มาค้ำประกัน ซึ่งต่อมาภายหลังปรากฏว่าหลักทรัพย์ต่างๆ ที่นำมาค้ำประกันหลายรายการเป็นเอกสารปลอม รวมทั้งเช็คสั่งจ่ายในนามกองทุน จำนวน สองพันหนึ่งร้อย ล้านบาท ที่นำมาค้ำประกันก็ไม่สามารถขึ้นเงินได้ สำนักงานคณะกรรมการ สกสค จึงได้แจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษให้ดำเนินคดีกับผู้ที่ทำให้ สกสค ได้รับความเสียหาย ต่อมาพนักงานอัยการเป็นโจทยื่นฟ้องอดีตประธานและกรรมการกองทุนรวม สิบหก ราย และยื่นฟ้องบริษัทบิลเลียน และกรรมการบริษัทรวม สาม ราย ต่อศาลคดีอาญาทุจริตและประพฤติมิชอบกลาง ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศาลพิพากษาว่าอดีตประธานกรรมการกองทุนรวม สิบหก ราย อนุมัตินำเงินของกองทุนทั้งสองครั้ง รวมเป็นเงิน สองพันห้าร้อย ล้านบาท ไปซื้อตั๋วสัญญาใช้เงินโดยมีพฤติการที่แสดงถึงเจตนา เอื้อประโยชน์ให้กับบริษัทบิลเลียน และกรรมการบริษัท ทำให้สำนักงานคณะกรรมการ สกสค ได้รับความเสียหาย จึงพิพากษาให้ลงโทษจำคุกอดีตประธานและกรรมการกองทุนและพวกทั้ง สิบหก ราย รายละ ยี่สิบ ปี และให้ลงโทษจำคุกกรรมการบริษัทบิลเลียน สอง ราย รายละ สิบสอง ปี สิบหก เดือน ปรับเป็นเงินจำนวน สองแสนสี่หมื่น บาท และพิพากษาให้อดีตประธานและกรรมการกองทุนรวม สิบหก ราย และบริษัทบิลเลียน และกรรมการบริษัทรวม สาม ราย ร่วมนำเงินจำนวน สองพันห้าร้อย ล้านบาท พร้อมดอกเบี้ยร้อยละห้า ส่งคืนศาลภายใน สามสิบ วัน นับแต่วันฟังคำพิพากษา เพื่อศาลจะนำส่งให้สำนักงานคณะกรรมการ สกสค ต่อไป เป็นอีกหนึ่งตัวอย่าง โกงติดคุก อุทาหรณ์ อย่าคิดโกง